ไปดูแลสถานที่ของเรา สบายมากอันนี้ มาแล้วครับ ทำงานกันจนมืดจนค่ำ สวนธรรม เพชรน้ำเอกมุตโตทัย อยู่แบบธรรมชาติ อยู่ท่ามกลางขุนเขา อยู่กับความเป็นสุข เพราะอิ่มเอม กับธรรมชาติ
อยู่อย่างสบาย สบายใจได้ พอกันบ้าง
ฮะ
พอกันอยู่บ่
อันนี้ก็
เอาหยุดกันบ่
นี่นะมองอันนี้มันย่านถูกลวดวะ
อย่าผิดคอ บ่เห็นคอ
อ๋อ เออ
เอาแจ้งๆกันมาไปหาอื่น
ไปนี่ก่อน ฮะ
อย่าผิดคอก่อน
เออเอาตัวนี้ออกแค่นี้
บ่เห็นคอน่ะ
เออเป็นพอมือเอา
อย่ามันลอยขึ้นนะ
นี่ระวังลวดน้ำเด้อ ตัดปูนระวังลวดน้ำ ระวังสายไฟด้วย
ไปเลือดน้ำมาเนี่ย
เอานี่เอาแต่แค่นี้ออกน้อยเดียวนะก้อนเนี่ยมือนี้ตัดไหม
ไปเลือดน้ำเอา
ยักแล้วย่านมันมีลวดน้ำย่านมีสายไฟ
ใช่ใช่
ย่านโดนสายไฟออกแค่นั้นละ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอแค่นี้แหละนี่ต้นเดียวนี่
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแค่นี้เดี๋
ต้นนี้ออกกับพ่อนี่
นะ
ยวไปเอาไฟฉายมาฉายให้
แค่นั้นละ อ๋อพ่อมีถูกสายไฟ
เดี๋ยวเผื่อจะถูก
เอาได้นี่
เอาเสียมาขุดทั้งขึ้นไปนะ
นั่นละ
มึงให้เอ้ยจับเสีย
อย่ามาขุดทางถึงบ้านจ้ะ
อย่ามาเว้นที่นี่บ่เหรอ
นี่ละ ว่าไปยังมันนอนก็ได้ลูกรถมาจอดนอนก็ได้
ฮะ
ใช่ใช่ใช่
รถมาจอดนอนนี่ก็ได้ ว่าไปยัง
นี่เอาเลยมา
ไม่เดี๋ยวไอเอาจอบมาขุดไอ้ทางขึ้นก่อนครับ
จ้ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยตัดต่อไอ้
ไม่เห็นท่อน้ำครับ
ไม่เห็นนะ
ตัวไปโดนท่อน้ำครับ
ครับ นี่ครับ
อ๋อ
กลัว มันจะสูงขึ้นนึง
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยตัดเดี๋ยวให้เขาเอาจอบขุดเป็นทางขึ้นให้ก่อน
ได้เลยได้เลยสวยงามมาก เดี๋ยวต้องยก
มันจะได้เก็บไม้นะครับไม้เยอะ
ฮะ ใช่ใช่
ไม้ก็เยอะครับ เป็นต่อใช่น้องบัง ที่ต่ออยู่เหมือนนึง
ใช่
นี่มันยังไม่อีกนายเป็นแถวนี้เลยนี่
นั่นน่ะใช่
นั่นเด็กสายน้ำระวัง
โอ้ใช่ใช่ใช่
ระวังครับ เพื่อยังขุดเป็นร่องลงแล้วก็เอาสายน้ำลง
พอเราใช้ไฟ ตัดไอ้พวกนี้ได้เนี่ยมันก็สบายใจเพราะว่า มันโล่งขึ้นเนาะ
เอ้าพ่อ มึงใส่
นี่ตรงนี้
หลังพี่เลย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ถูกแล้วถูกแล้ว
หลังไหนครับ
หลังของหลวงพี่เนี่ย
อ๋อ
ถูกแล้วถูกแล้ว
ครับนึกว่าไปใส่หลังนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนละอันใช่ไหม
คนละอันคนละอันแต่ว่าเดี๋ยวเอาตัวอื่นด้วยไง ตัวอื่นมันชาร์จไปเยอะ ก็เลย
เพราะมันในเรื่องพุทธตอนนั้นมันไอ้นั่น ถือท่อละมาตรงนี้กันมืออื่นยังพุทธฝัง
นี่
ต่อ จะสะดุดต่อ
อ๋อ
อ๋อ
มีต่อที่เขาสะดุดได้
แล้วมาพุทธ
อืม
ต่อนี่นะ
คันบันไดทีเลยบัดนี้
ต่อไม้ยาคิว เนี่ยตัวนึง
อืม
เอา ถึงมาหลายแค่
เป็นหลุม
เยอะ
โดนน้ำแห้ง
ตัว
ชี้บอกไม่ทัน เพราะเพิ่งวันนี้กลับมาช้า
พี่ก็ ผมก็เลยพาเขาไป เดินตลาดนัด
พี่เดี๋ยวไปดูยาให้หน่อยนะ ยาของเรา
ถามว่าได้นั่นแหละมันมาที่บันไดป่ะนี่
ยาของเราเอา ทางนี้แหละ
เอาแบบลงข้างเนาะ เบิดเลยโดนเนิน
เอาแค่พอดีพอดีอ่ะเอาแค่
คันนึงครับพุดเข้าไปพุ่น พุดเข้าไปหันคันนึงเพราะว่ามันดินจังบ่นั่น นั่นแหละคันแรกละฮะ ผมเสีย
เดี๋ยวส่องให้
ใส่ยาแข็งแรงเว้ย
โอ้ตี้เขาแข็งแรงทั้งตี้ทั้งจัน จอน
ทับทอไปก่อน
เดี๋ยวกันลืมนะตี้ เดี๋ยวขอ ลองสักอันหนึ่ง เนี่ยมาวางไว้ตรงนี้ เพราะว่าจะชงกาแฟแล้วมันจะได้ลมมันจะได้ ไม่พัดจนทั้งไฟมันดับ
ตัวไหนครับ
เนี่ยลอง
อ๋อครับ
<laughs> เอาไว้ชงกาแฟ
ลุกลงมาในพวกขันมันเป็นแสดงให้เหตุการณ์ที่เลย
เรามีไฟ
มีพี่วาดโทรมาอ้าวไม่เห็นถ่ายรูปของพี่มาให้ดูเลยผมก็เลยบอกว่าเขายังมาส่งไม่ครบ
ยังส่งไม่ครบ
ครับ
ทวงแล้ว
แล้วของพี่มีระเบียงไหมไม่รู้เหมือนกันเห็นหลวงพ่อสั่งอยู่นะครับ
เหรอ มีสิจัดให้อย่างดี
มีนะ ตัวมันติดมาขันนี่มันจังบน
นี่บริเวณรอบๆเดี๋ยวถ่ายให้ดูหน่อย ว่าตอนนี้
ไม่เห็นส่งมาให้พี่ดูเลย
<laughs>
ก็เลย อ๋อยังไม่ครบ ลงอีกไง
นี่เดี๋ยวเราก็จะทำวัดกัน
ไปหาเรื่อง
ตอนเย็น
ของพี่
ไฟเนี่ย ก็ส่องสว่าง ทำเป็นสีแดงกันแมลงด้วยนะครับ แล้วก็ สามารถที่จะ นี่อันนี้ของ ท่านตุงก็มีไฟแล้ว ตอนนี้ก็สบายเลย มีกาแฟ ไว้ฉัน
ล่างพ่อกัน
นิมนต์นิมนต์ นี่ เดินได้เลยครับตรงโน้นเลยท่าน สว่างสวายปลอดภัย เดี๋ยวเราส่งน้ำแล้วก็เผื่อ จะไปห้องน้ำเดี๋ยวช่างสว่างก็มาพักใกล้ๆกัน
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวมาลบก่อน
ครับ เนี่ยวิวหลักร้อยล้านพันล้าน นี่ ฝนตกอย่างไรก็ไม่กลัวแล้วตอนนี้ เพราะว่า หลังคาก็ใช้ กันฝนได้นะฮะมีเต็นท์ด้วยไม่ต้องห่วง นี่